เครื่องนี้ชื่อว่าอะไรคะชื่อว่าอะไร เว้บุรุมจ้านาไม่รู้จักชื่อเครื่อง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเครื่องดนตรีที่มีชื่อว่าทรอมโบนนะคะทุกคนก็ไม่ผิดนะคะ เราได้เป่าทรอมโบนนะคะ เนื่องจากวันอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่อันเนี้ยเรามาฝึกกันก่อนเนาะ แต่แบบมีเด็กใหม่เข้ามานะ มีเด็กใหม่เข้ามาคือแบบออนอยู่ตั้งแต่ม.1อ่ะทุกคนม.1 ม.2 ม.3ก็ไม่ค่อยได้ฝึกเท่าไหร่นะแต่ก็แบบว่า ก็ได้ซ้อมอยู่แต่ตอนนี้ก็แบบได้ละเราไม่ได้เป่ามาประมาณ
เดี๋ยวเขาช่อง YouTube พี่อะ
1ปีกว่าได้แล้วมั้ง ใช่เราไม่ได้เป่ามา1ปีกว่าแล้วนะคะ ก็มาดูว่าออนจะเป่าได้ไหมแต่วันนี้เนี่ยออนจะมาพาทุกคนไปดูว่าใครเล่นดนตรีอะไรบ้าง เพราะว่า
และชื่ออะไรบ้าง
มีแต่เด็กหอที่เล่นนะคะ เพราะว่าแบบว่าอยู่ที่โรงเรียนสะดวกต่อการเล่นมากกว่านะคะ อย่างแรกเนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูคนที่เล่นทรอมโบนก่อนเลยนะคะ ก็จะมีออนคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้องสาวออนนะคะ ซึ่งมาอยู่ม
ถูกต้อง
.1ใช่ปะแล้วก็ได้มาเป่าปีเนี้ยเปิดเทอมมา2เดือนกว่าก็ได้มาเริ่มเป่าทรอมโบนครั้งแรกนะคะ
ใช่แล้ว
ด้วยเนื่องด้วยงานอะไรก็ไม่รู้ เป่ามาหลายปีแล้วนะคะ ทุกคนแต่มีปีกว่าที่เราไม่ได้เป่าแล้วนี่นะคะ ก็น้องกันดานะคะ
ตอบไม่เป็น
ซึ่งมาใหม่เนี่ยเราเพิ่งฝึกไปตัวแรกคือตัวอะไรนะ
มี
ที เอาเป่าให้ดูหน่อย
ไม่เป็นอ่ะ
ฉันสอนว่ายังไง
M ห้าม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 
ใช่ห้ามปักจูไม่งั้นมันจะปวดกรรม
<laughs> เดี๋ยวก่อน
ค่ะก็ยังเป่าบวมๆอยู่ <laughs> งั้นเราไปคนต่อไปนะคะ นี่นะคะซึ่งน้องคนนี้ชื่อว่าน้องสายน้ำเนาะ
ค่ะ
ก็เป่ามาตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นปีแรกใช่ปะแล้วปีนี้เป็นปีที่2เริ่มเป่าได้หรือยัง
ยังค่ะ <laughs>
ตัวแรกของทรอมโบนคือตัวอะไร
ตัวทีนะคะ
นี่นะคะก็ได้แล้ว เสียงที่กลับมา นี่ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ พี่จะมีคำถามมาถามนะคะ ว่าไม่ต้องปิดหรอกค่ะเห็นได้แต่เมื่อกี้หมดแล้วเห็นได้แต่หมดแล้วมันไม่ทันแล้วค่ะ พี่จะถามว่าเป่ามากี่ปีแล้วคะ
2 ปีค่ะ
2 ปีแล้วปีนี้เข้าปีที่3ใช่ไหม
ค่ะ
แต่เราก็หยุดพักไปประมาณ1ปีกว่าที่เราไม่ได้ซ้อมไม่ได้เป่าไม่ได้ร่วมงานอะไรสักอย่างนะเนื่องด้วยโควิด -19 นะคะ เครื่องนี้ชื่อว่าอะไรคะชื่อว่าอะไร เว้บุรุมจ้านาไม่รู้จักชื่อเครื่อง ชื่อเครื่องเป่าอะไรคะ
ทำเป็ดค่ะ
ทำเป็ดนะคะ ก็เป่ามากี่ปีแล้วคะ
เพิ่งเป่าปีแรกค่ะ
วันนี้วันแรกเหรอ
ไม่ก็ปีแรกอันนั้นไง ก็
อ๋
ครั้งแรกที่งับเป่าอันนั้นนี่แม่น้ำไง
อแต่งานนั้นคือไม่ได้ร่วมนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนเพราะว่าโควิดมากระทันหันคือแบบมีครูมาฝึกสอนอ่ะคือออนจะขึ้นภาพไปดูนะเพราะตอนนั้นคือแบบซ้อมแบบวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์คือแบบไม่เว้นวันใช่ไหมแล้วคือแบบว่าโอ้
ใช่
my god เมื่อยคออ่ะเจ็บคอมากเลยนะคะ ทุกคนแต่ก็เราก็จะพยายาม แต่ก็อันนี้ก็มีอยู่กี่เครื่องอ่ะ ที่วันนี้ได้เป่า
สามเครื่อง
ก็มีอยู่3เครื่องชื่อว่าทำเป็ดนะคะ ทุกคนก็ไปดูกันฝึกกันเลยนะคะว่าน้องๆเขาจะฝึกได้หรือเปล่าวันแรกค่ะทุกคนแล้วก็มีเด็กใหม่เข้ามานะคะ เด็กใหม่เนี่ย ซึ่งคนแรกเนาะก็คือกันดาเนาะคนที่สองก็จะชื่อว่า นี่นะ
นาล้อ
นาลอนะคะ ทุกคนน้องเขาอายนะคะ ซึ่งเขาเพิ่งมาเป่าวันนี้วันแรกค่ะ ทุกคนเขาก็เลยอายค่ะ ทุกคน แล้วก็จะมีน้องนาลอไปแล้วก็น้องนารูนะคะ ทุกคนคนเป่าแบบเครื่องดนตรีอยู่8คนนะเครื่องเป่าทอมบนก็จะมีอยู่3คนนะคะ แล้วก็ทรัมเป็ตปะทรัมเป็ตก็อีก3คนส่วน อะไรไม่รู้เหลืองๆนะคะ <laughs> ชื่อขึ้นให้ตรงนี้นะคะออนจำชื่อไม่ได้อ่ะหนึ่งคนที่เป็นคนเก่าที่เป่าได้นิดหน่อย ก็ไม่นิดหน่อยอาจจะเป่าได้ ส่วนอีก2คนก็เป็นเด็กใหม่เพิ่งเข้ามาวันนี้ค่ะ ทุกคนก็ไปดูกันฝึกกันเลยนะคะออนก็จะไปฝึกให้น้องๆเขาเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีนักร้องวงเราเนี่ยเป็นวงนะคะ เราจะเป่า เราจะใช้โดยการ ใช้วงโยธวาทิตเนี่ยเป่า แล้วก็มีนักร้องร้องนะคะ ก็จะมีอยู่2คนนะคะ ก็อีกคนหนึ่งก็เล่นคีย์บอร์ด จะเล่นคีย์บอร์ดนะคะ แล้วอีกคนหนึ่งก็ร้องทั้งสองแหละ แต่ก็แบบอีกคนหนึ่งเล่นคีย์บอร์ด อีกคนหนึ่งร้อง แล้วก็ส่วนพวกออนก็พวกออนว่าสั้นส่วนออนกับน้องๆก็ จะเป่าดนตรี แล้วก็ให้น้องให้อีกคนที่ร้องเพลงก็ร้องนะคะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ คือและถ้าหลังจากที่เราได้เป่าไปหลายนาทีนะคะ เป่าแล้วก็ ปากเราก็จะซีดนะคะ แล้วมันก็จะแห้งแล้วมันก็จะชืดจะจืดนะคะ งั้นเรามาเป่ากันเลยนะคะ เพราะว่าเสียงน้องๆอีกหลายคนที่เป่าเนี่ยมัน รวมกันเนาะก็เราก็จะมาเริ่มเป่าจะมาสอนน้องกัน
สอนคนนี้ให้ได้ก่อน
นี่นะคะเครื่องของออนก็คือจะทองบนจะประมาณนี้ ก็นะคะน้องเขาไม่กล้าเขาก็เข้าอยู่2คนก็ได้เพราะเราเป่ากันอยู่3คนก่อน เสียงนี้ อันนี้ได้ อันนี้ได้แต่ห้ามปากบวมแล้วก็ ต้องห้ามสั่น โอเค ถ้าเวลาเราเมื่อยเราสามารถเราทำอย่างนี้ได้
ทำไม่เป็นอ่ะ
แค่เป่า
เหมือนกับว่าเราแค่ทำปากให้มันแค่นี้แบบนี้แล้วก็เอาไปปากเลย
ใช่ ใช่แต่อันนี้ไม่ต้องบวม แล้วก็บีบปากเข้าไป
ไม่เชื่อดูเหนื่อยมากเลยดูเหงื่อออกหมดแล้ว ไม่สวยแล้วไม่สวยอยู่แล้ว
เป่าทรอมโบนเนี่ยมันจะมีหนึ่งวิธีนะคะที่เราจะไล่เสียงไล่ว่ะที่เราจะไล่เสียงบันไดเสียงนะคะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ออนจะเป่าให้ดูนะ อันนี้คือการฝึกใช้ลมนะคะว่าแต่ละเสียงเนี่ยมันคือใช้เสียงยังไงบ้างปากเราใช้รูปลักษณะยังไงในการเป่านะคะก็เราต้องจำเสียงนั้นไว้แล้วเราก็เป่า ที่พูดเนี่ยก็คือครูสอนมาอย่างนี้ <laughs> ใช่นะคะถ้าเราจำได้เนี่ยเราก็จะง่ายต่อการเป่านะคะฟังอีกทีหนึ่งนะคะ มันเป็นแบบว่ายังไงอะ เป่าตั้งแต่อันที่เบาสุดสูงสูงสูงสุดแล้วก็เราก็จะกลับจะสูงมาถึงต่ำแต่อันนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ที่ออนจะเป่านี่คือเรียกว่าไล่บันไดเสียงนะคะ อันนี้คือไล่บันไดเสียงนะคะทุกคนไล่มันออกไปไกลๆใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่เล่นมุกซะละโอเค น้องๆแต่ละคนไม่ดูไม่เป่ากันนะคะดู
เอ้า
ทุกคนเราจะเข้าไปหาเพื่อนคนที่ เล่นอ้าว อีกคนหนึ่งไปไหนแล้วพร อาหมีไปไหนล่ะ เอานี่นะคะทุกคนส่วนน้องสิริพรเนี่ยได้เล่นคีย์บอร์ดนะคะคือแบบจากที่เป่าเครื่องอะไรอะตอนนั้นเป่าเครื่องอะไร
ฮอน
ตอนนั้นเป่าเครื่อง horn up ใช่ปะ horn up แต่ horn up เป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้นะคะแต่เขาก็ได้มาเล่นคีย์บอร์ดอย่างนี้ทุกคนคือแบบเขาไม่ได้ใช้ อะไรอะ อันนี้สบายกว่าไหม แล้วสนุกไหม
สนุก <laughs> ไม่ง่าย
ง่ายไหม เอาเหรอ
ไม่ง่าย
เดี๋ยวนะ แล้วไง ไม่อันนี้คือตัวอะไร
โด
โดเหรอแล้วนี่ตัวอะไร
นี่ตัวอะไรไม่รู้ โดเรมีฟา
ไม่รู้ค่ะ เราก็จะมีแบบฝึกค่ะแบบด้านหน้านะคะทุกคน ก็เราก็ไปหาคนที่ร้องเพลงกันเลยดีกว่านะคะ ให้น้องเขาฝึกไปก่อนอย่าไปกวนสมาธิเขาเนาะใช่ปะใช่ปะ เราไปหาอีกคน หนึ่งกันเถอะ ทุกคนเราก็มาอยู่ในห้องที่มีชื่อว่า ห้องนาฏศิลป์ของโรงเรียนเราใช่ปะก็เราก็จะไปถามเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ ว่าได้ร้องเพลงอะไร แล้วก็ฝึกไปถึงไหนแล้วรู้สึกยังไงที่ทิ้งให้ฉันเป่าทรอมโบนคนเดียว
ดีใจมากค่ะที่ได้ร้องเพลง
โอ้ดีใจมากร้องเพลงอะไรคะ
ร้องเพลงสยามเมืองยิ้มค่ะ
มันยิ้มเสียวเสงี่ยมเมืองยิ้ม จงภูมิใจเธอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ทุกคนแล้วออนก็อยากจะร้องเหมือนกันอยากจะร้องในที่นี้คือออนไม่อยากเป่าทรอมโบนแต่ก็เป่าทรอมโบนง่ายอยู่นะคะ แต่แบบ เราเป่าเสร็จแล้วเนาะก็5 โมงแล้วมาตั้งแต่4 โมงตรงนะ
4 โมงเฮ้ย 3 โมงมา3 โมงครึ่ง
มา4 โมง <laughs> ค่ะเราก็จะไปล้างเมาส์นะคะ เราต้องล้างเมาส์ทุกครั้งก่อนที่เราจะเก็บ
ฝนตกอะ
แล้วเราก็ต้องล้างเมาส์ทุกครั้งก่อนที่เราจะเป่าเพื่อความ สะอาด
สุขอนามัยฮะ
หรอ ก็
แม่น
นี่นะคะ น้องๆทุกคนก็มาล้างเมาส์กันอยู่ ก็มีอยู่8 คนนะคะ ที่จะเป่ารอบนี้นะคะ แล้วมีอีก3 คนที่1คนเล่นเปียโน1คนเล่นคีย์บอร์ด2คนร้องเพลง
ร้องเพลง บอกสิใครร้องใครร้อง
ก็มีน้องมะมี่นะคะ แล้วก็น้องระดา แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ น้องพรก็จะเล่นคีย์ ถูกแล้วคีย์บอร์ดค่ะ ค่ะทุกคนก็ เป็นวันพุธ
วันที่ 7 เดือน 9 กันยา
ไม่ใช่
5665
เป็นวันพุธที่แบบว่า ไอ้ตรงข้างหน้าคือเป็นวันพุธของอาทิตย์ที่แล้ว แล้วอันนี้คือเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งที่เราซ้อมมา เราก็ซ้อมตั้งแต่วันพุธวันพฤหัสวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคาร ก็นับวันนี้ก็6 วันแล้วเหรอ
เออ
เราซ้อมมาทั้งหมดรวมวันนี้เป็นวันที่6แล้วเราก็
เดี๋ยว ไม่นับวันพฤหัสไม่นับวันเสาร์เนาะ
ไม่นับเพราะวันเสาร์เราไม่ได้ซ้อม เราก็ซ้อมมาทั้งหมด6 วันแล้ว ซ้อมเพลงกุหลาบเวียงพิงนะคะ แล้วเราก็ซ้อมได้นิดหน่อย คือแบบไม่นิดหน่อยก็ได้แบบเครื่องเป่าก็ได้ทั้งเพลงแล้วนะคะ ส่วนคีย์บอร์ดนี้ คีย์บอร์ดก็น่าจะได้ทั้งเพลงละ ส่วนเขาเรียกว่าอะไร อันนี้เรียกว่าอะไรรอด กีตาร์ไฟฟ้าใช่ไหม
มือกีตาร์
กีตาร์ไฟฟ้าไม่รู้ว่ามันได้ทั้งเพลงหรือยังนะคะ ได้ทั้งเพลงหรือยัง
ได้ยัง
ก่อนนี้ถามว่าอันนี้นี่เบส
เอ้ย เออ
กีตาร์เบสนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเล่นได้ทั้งเพลงรอด
ละเล่นได้ทั้งเพลงยัง
เล่นได้ทั้งเพลงเนี่ย
ได้แล้ว
อะไร น้องเขาบอกเล่นได้ทั้งเพลงแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวออนจะให้ดูนะ เป็นแบบว่าอะไรนะ เป็นเพลงกุหลาบเวียงพิงที่แบบว่าเครื่องออนคือเป็นแค่เครื่องสมทบเท่านั้นนะคะ ที่แบบว่า จนตอนนี้ทุกคน ปากออนคือแบบว่าบวมคือแบบเนี่ยทุกคนออนได้เอาปากไปใส่ตรงนี้ใช่ไหมคือแบบลิปที่ทามาเมื่อตอนบ่ายแล้วเมื่อเช้านี่คือหายเบิร์ดเลยอ่ะอู้
อ๋อ
เนี่ยคือแบบซีดมาก แล้วก็น้องๆทางนี้ก็ได้กันแล้วนะคะ ทุกคนนี่ จากที่อาทิตย์แล้วก็
นี่เดี๋ยวก่อนน้องคนนั้นบอยอ่ะเข้ากล้อง
จากที่มีคนอยู่8คนก็เริ่มหายไปทีละนิดทีละนิดเพราะว่าแต่ละคนไม่สบายกันนะคะ ก็เลยเริ่มหายกันไปนิดหน่อยก็
หายกันไป 3 คนแล้วค่ะ4
มาดู
3
ก็มาดูกันนะคะ ว่าเราจะเป่าได้ไหมแต่เพลงนี้เป่าได้ทั้งเพลงแล้วนะคะ แค่6วันเท่านั้น แล้วครูก็จะขึ้นเพลงใหม่ให้ ไม่ช้าก็ไม่เร็วมาในวันขนาดนี้ค่ะ
นี่นะคะ
ก็น้องคนนี้ก็เป่าแบบ บันไดเสียงยังไม่ได้นะคะ เป็นเสียงเดียวอยู่เลยอ่ะออนก็จะมาสอนน้องคนนี้เป่าเป็นบันไดเสียงโอเค เอาเป่าคนเดียวก่อน เป่าเนี่ย
นี่เหรอ
ไม่ใช่
เห็นไหมใครจะไปเป่าได้ยากขนาดนี้ ทุกคนกดไลค์กดไลค์กดไลค์ใครบอกว่าเป่าไม่ได้ ใครบอกว่าเป่าได้ก็ใครเป่าได้กดแบบนี้
เอออีนี่
มา
บ้าบอเป่า ไม่ใช่ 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 บีบปากเข้าไปให้ลึกๆมันจะเป็นแบบ มันต้องเป็นเสียงแบบนี้คือแบบเสียงใสๆคือแบบไม่มีเสียงกระทบในปากอ่ะเธอนี่แบบว่าปล่อยลงมาคือแบบปล่อยปล่อยปล่อยใส่ ไม่ได้ ก็ได้ปากเธอตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นรอยแล้วไปดูดู <laughs> เป็นรอย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย